วันนี้สิ่งที่แป้งเขารู้สึกคาใจมากที่สุดก็คือเขาถึงอัดคลิปแล้วก็ถึงขอเรียกร้องความเป็นธรรมนั่นก็คือในส่วนอัยการบอย แล้วก็ทางด้านของจรวดล่าสุดคุณผู้ชมฮะทีมข่าวช่อง8เราเดินทางไปที่บ้านของจรวดแต่ประเด็นก็คือทันทีที่เราไปบ้านของจรวดเนี่ยนะฮะปรากฏว่าวันนี้เนี่ยเห็นบอกว่าทางญาติญาติเองเนี่ยเขาก็บอกว่าเขาไม่สามารถที่จะติดต่อจรวดได้แล้วล่าสุดเนี่ยคนที่เป็นตัวเชื่อมอัยการบอยคุณผู้ชมฮะคนหนึ่งที่เมื่อกี้เราขึ้นผังให้ดูเนี่ยคุณผู้ชมจำได้ไหมชื่อว่าประธานติ่งเดี๋ยวขึ้นผังอีกรอบหนึ่งก็ได้ประธานติ่งคือคนที่อัยการบอยเขายืมโทรศัพท์เห็นใช่ไหมฮะเลข2นะฮะ
ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ
เหมือนกับว่าอัยการบอยก็จะไม่ใช้โทรศัพท์ตัวเองโทรไปหาแป้งเพื่อให้แป้งไปชิงตัวจรวด
อืมใช่ค่ะ อืม
ปรากฏว่าวันนี้ทุกคนสงสัยไหมว่าประธานติ่งไปไหน
ค่ะ
ล่าสุดแป้งเขาถึงเดือดดาลนักทีมข่าวช่อง8ของเราคุณผู้ชมฮะวันนี้เดินทางไปที่บ้านประธานติ่งเลยเปิดบรรยากาศขึ้นมาให้ดูอย่างรวดเร็วเลยนะฮะ
ค่ะ
ทันทีที่เราเดินทางไปถึงบ้านประธานติ่งปรากฏว่าวันนี้บ้านปิดเงียบ
ใช่ค่ะ
ดูบรรยากาศหน่อยแล้วไปยังไงไหนไล่เลียงหน่อย
บ้านปิดเงียบค่ะประตูล็อกกุญแจไปหมดเลยแล้วก็พยายามถามญาติของประธานติ่งนะคะบอกว่าประธานติ่งไปไหนเขาบอกว่าเมื่อ 2-3 วันก่อนเนี่ยยังเจออยู่นะแต่อยู่ๆหายออกจากบ้านไปเลยค่ะพอรู้ว่ามีเรื่องแป้งอัดคลิปออกมาเปิดเผยนะคะตอนนี้ญาติก็บอกว่าไม่รู้ว่าประธานติ่งไปที่ไหนตอนนี้ประธานติ่งยังไม่กลับมาบ้านเลยคาดว่าน่าจะกลัวว่าไม่ปลอดภัย
คุณผู้ชมครับเท่ากับว่าณวันนี้ไม่มีใครเจอประธานติ่งตอนที่เราไปเจอเนี่ยเพื่อนบ้านก็บอกว่าบ้านเขาล็อกทันทีนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
หลังจากแป้งเนี่ยคือปรากฏคลิป
คลิป
ที่เกิดขึ้นคลิปที่ 1กับคลิปที่2เขาปล่อยมา 2คลิปใช่ไหมคลิป
ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ
เพราะฉะนั้นเท่ากับว่าประธานติ่งหายไปทันทีตอนนี้ไม่มีใครคาดการณ์ได้ว่าประธานติ่งจะกลับมาเมื่อไหร่แต่ที่น่าสนใจเพื่อนบ้านเขายืนยันเนี่ยนะครับบอกว่านิสัยใจคอของประธานติ่งเนี่ยที่แป้งกำลังพูดถึง
ค่ะ
ประธานติ่งคนนี้เป็นคนนิสัยดีมีพรรคพวกเยอะชาวบ้านรักแกมาก
อืม ค่ะ
แต่ก็เข้าใจว่าแกอาจจะกลัวด้วยหรือเปล่าเพราะอย่าลืมว่าติ่งคือคนที่อัยการบอยขอยืมมือถือเอาไปโทรหาแป้งล่าสุดคุณผู้ชมจำคลิปตัวที่1ที่แป้งเขาเปิดตัวได้ไหมที่เขาพูดอยู่ตรงหลังต้นมะพร้าวหรือต้นหมากเนี่ยแหละเปิดคลิปตัวที่1เนี่ยฮะคลิปตัวที่1เนี่ยก็สำคัญเพราะว่าแป้งเนี่ยเป็นการเปิดปฐมบทแฉทั้งหมดว่าเขาเจ็บแค้นใคร
ค่ะ ปาล์ม ค่ะ
ปรากฏว่าใน5ตัวละครเนี่ยคุณผู้ชมฮะที่แป้งเขาพูดถึงหนึ่งในนั้นเนี่ยก็คือจ่าติ๊ก
ค่ะ
นี่คืออีกตัวหนึ่งนะฮะซึ่งไม่ได้อยู่ในผังเมื่อกี้ตอนที่บุกเข้าไปชิงตัวจรวดแต่มันเหมือนกับว่าแป้งเขาเจ็บใจมากๆล่าสุดคุณผู้ชมครับเราพยายามจะโทรหาทางด้านของจ่าติ๊กแต่ปรากฏว่าโทรเท่าไหร่ก็ไม่ติดเราได้มีการประสานไปยังสารวัตรใหญ่หัวหน้าสถานีในควร ยืนยันนะครับว่าขณะนี้ ในส่วนของจ่าติ๊กได้ลาพักผ่อนภายหลังจากที่ปรากฏคลิปออกมาตัวของจ่าติ๊กเองเกิดความเครียดไม่อยากเจอใครไม่อยากคุยกับใครและเห็นบอกว่าตอนนี้ลาพักร้อนด้วยคุณผู้ชมฮะเดี๋ยวคงจะต้องรอดูว่าจริงๆแล้วจนถึงวันนี้ จ่าติ๊กจะปรากฏตัวออกมาชี้แจงหรือไม่เพราะในชุดที่มีการพูดถึงเนี่ยยังมีการระบุว่าตัวของจ่าติ๊กน่าจะเป็นชุดหนึ่งที่เข้าไปควบคุมตัวของบอย
ใช่ค่ะ
ในวันที่มีการไปชิงตัวจรวดใช่ไหมและสุดท้ายเนี่ยเขาก็เลยรู้สึกว่าเอ๊ะเหมือนกับเขาโดนหักหลังนี่ฮะเพราะฉะนั้นวันนี้เราไปที่โรงพักก็ไม่มีใครเจอทางด้านของจ่าติ๊กนะฮะ
พักร้อนอยู่ค่ะ
พักร้อนอยู่